มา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  แสะแสะแสะมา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  นี่เป็นภาษาเขมรนะคะ ภาษาสวยค่ะ
นี่ออเดิร์ฟนะคะ ยังไม่จบเนื้อเพลงนะ ไม่แน่ใจว่าเพลงจะร้องจบหรือเปล่า
ภาษาสวยนะคะภาษาสวย ภาษาสวยนะคะภาษาสวย
ไหนคนไหนสวยของแท้
สวย
อ๋อนี่สวยอ๋อไม่โน่นโน่นเอามาให้สวยแท้
สวยค่ะ
อยากฟังเสียงสวย
ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเออ
แต่สวยเลย
อาเซแล้ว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 
อาเซแล้ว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  ต่อไปนะคะเป็นภาษาลาวค่ะ ภาษาลาวนะ
อันนี้มาจาก101ของแท้นะคะ เดี๋ยวจะว่าไม่ใช่ของแท้
เดี๋ยวเรา
เตรียมพร้อมแม่
เตรียมพร้อม
พร้อมบ่พร้อมบ่
มาแล้วมาแล้วพี่กอบกอบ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  พี่กอบกอบพี่กอบกอบพี่กอบกอบ
เดี๋ยวนะ ไอ้กอบกอบก็พอฟังได้แต่ไอ้ฮิฮิฮิเนี่ย ต้องไปออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ
มีข้อแนะนำเสนอแนะเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะ ก็คือว่า นอกจากเด็กๆจะได้ จัดกิจกรรม ของเล่นที่สามารถทำได้เองแล้ววัสดุก็หาง่ายนะคะ แล้วก็วิธีการเล่นก็ฝึกความคิด แล้วก็ฝึกการเล่นเป็นหมู่คณะนะคะ มีผู้นำผู้ตามได้ด้วยนะคะ
ค่ะปรบมือให้เพื่อน4/4